ไต จัดเองเลยครับ ไม่ทันใจครับบอกว่าไม่ทันใจเลยโอ้โหคุณนายไม่ทันใจ ไตจัดเอง สวัสดีครับผมคุณนายสไมล์ฟร์อกนะครับวันนี้มาตกปลาโรงเชือดหมูนะ เป็นโรงเชือดหมูที่เขาเขาเอาดินขึ้นมาจากคันเขาลอกแล้วตอนนี้มันมีผักเยอะมากนะครับแต่ตอนนี้เขา ผมตกอยู่ข้างๆคลองนู้นนะครับแต่เขาก็เรียกเรียกมาว่าเนี่ยมันมีมีบ่อให้ตกได้นะครับเขาให้ตกนะครับขออนุญาตแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาลองผมเดินขึ้นมาครึ่งทางแล้วนะ ต้องไปถึงตรงนู้นนะครับแล้วตรงนู้นก็ยังไม่ไปโอ้โหเสียดายมากข้างหลังนะครับลองตกตรงนี้ก่อนนะ ลองว่าจะ ได้ผลขนาดไหนนะครับ อุ้ยครับ เอาละครับ เอาละครับไม้แรกครับไม้เดียวครับ โอ้ โอ้โห เป็นไปได้ ตรงนั้นเลยครับ เดี๋ยวผมอีกทีนึงครับอีกทีนึง ไม้สวยมากครับ อยู่เส้น ไปไหนก็ไม่ได้ โควิด ไปหาลูกค้าก็ไม่ได้ เดี๋ยวตอนกลับผมจะถ่ายรูปหมายสวยๆ คือคงไม่ได้ปลาแหละวันนี้เดี๋ยวตอนกลับถ่ายรูปหมายสวยๆแล้วเดี๋ยวผมมาซ้ำให้ใหม่แล้วก็เดี๋ยว เดี๋ยวเอาคลิปให้ดูใหม่นะครับว่าสมายเราจะทำได้ไหมแต่เมื่อกี้ รวดเดียวเลยนะครับปึ๊บไม้เดียวเลยตัวนี้ ครับเดี๋ยวผม ขออนุญาตไปตกต่อก่อนสักแป๊บหนึ่งประมาณสิบนาทีแต่ถ้ายังไงเดี๋ยวผมถ่ายรูปสวยๆให้ดูโอเคครับ ยามเย็นครับนี่ครับนี่ครับนี่ครับไตบอกว่าโอ้ยพันปลายพันปลาย ไตโอ้ผมตกไม่ได้นะผมตกไม่ได้ตอนนี้ประมาณสัก หกโมงแล้วครับหกโมงหกโมงกว่านะหกโมงครึ่งนะหกโมงครึ่งโอ้โหครับไต จัดเองเลยครับ ไม่ทันใจครับบอกว่าไม่ทันใจเลยโอ้โหคุณนายไม่ทันใจ ไตจัดเองนี่ครับนี่ โหไต ไตกูจัดเองเลยโอ้หลุดอีกนะโอ้โหเกือบไม่ได้นะครับนู่นโอ้โหเป็นไงครับเหยื่อเป็นไงครับ เหยื่อทำไมหลุดครับโอ้โห ดูจัดเหยื่อใหญ่จัดเหยื่อใหญ่โอ้โหดู โอ้โหครับ นี่ครับอือหือ รอยข่วนนี้นะครับระวังของลอกเลียนแบบด้วยนะครับอืมเนื้อยางเราไม่ธรรมดานะครับ นี่ครับสายเขามีมีขึ้นอีกนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเอาคลิปให้ดูนะครับ เอาอีกครับไม่พอใจสวัสดีครับสำเร็จจนได้ครับตอนกลับครับมาน่าจะประมาณเกือบทุ่มหนึ่งครับเนี่ย เกือบทุ่มหนึ่งครับเลยอีกสิบนาทีเดี๋ยวทุ่มหนึ่งนะครับ โอ้โหครับ เป็นไงครับเดินกลับพอดีครับเดินจากหัวมุมทางนู้นนะครับกลับมา โดนครับไซส์ไซส์โลนะครับ นะประมาณประมาณโลนะ โอ้ยเอาอีกแล้วครับสามร้อยใหญ่ครับ ขอยืม gripper หน่อยครับไอ้ไต่ไต่ไต่ขอยืม gripper เอาเอาลูกปลามาด้วยไต่เอาลูกปลามา นี่ตัวนี้ไต่ตกได้ตรงนู้นนะ เดี๋ยวอันนี้คือผมผมเดินมาแล้วผมตีตีตีมาเรื่อยๆนะครับได้จนได้นะครับตัวนี้ นี่นะครับเดี๋ยวเราจะไม่ปลดเหยื่อออกนะครับเดี๋ยวเราไปอย่างนี้เลยมันมืดแล้วครับเดี๋ยวเราไปกันครับโอเคครับอย่าลืมติดตามด้วยนะครับใน YouTube นะครับในอ่าสไมล์ฟ็อกของเรานะครับในกลุ่มในเพจเราก็มีนะครับผมก็ลองพิมพ์เข้าไปดูนะครับก็ อย่าลืมติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับถ้าชอบนะครับผมนะครับเหยื่อเราก็มีคลังขายนะครับทุกอ่า ร้านค้านะครับติดตามดูได้นะครับเดี๋ยวถามดูได้นะครับอย่าลืมนะครับฝากไว้ด้วยนะครับสไมล์ครับ
เอ้ยพ่อกับลูกเหรอ
โอ้โหครับดูครับอืม เดี๋ยวเรามาดูคลิปเต็มๆกันนะครับวันอาทิตย์นะครับเดี๋ยวเรามาที่นี่อีกครั้งหนึ่งนะครับเดี๋ยวขออนุญาตไปขออนุญาตเขาก่อนในในเล้าหมูครับโอเคครับเจอกันครับ